สวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศหลังเวทีครับ
บุรพาจารย์ทุกท่านนะครับ สำหรับช่วงนี้ผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ
วันนี้ ครับ หมอลำผู้ชายผู้หญิงแล้วก็แดนเซอร์นะครับ
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับก็คือ
ทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับ
ฝ่ายปกครองก็คือ
เดี๋ยวพามาชมหลังเวทีครับ
คุณพ่อผู้ใหญ่ เชษใจเรือง
นี่สวัสดีครับน้องมินตาคุณเดินทางมาจาก
แล้วก็คุณ พ่อผู้ช่วยสุภาพกองทอง
จังหวัด ร้อยเอ็ด
และฝ่ายบริหารก็ขอเรียนเชิญครับท่าน
เมืองเกินร้อย มาไก่เนี่ยเลยครับเมื่อนี้อยู่ศรีสะเกษ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสุขส้วัสดิ์
โอ เอ้า
ท่านจะได้มาเป็นประธาน
เป็นเมียเมื่อมีตัวนี้โอ้
เปิดงานในวันนี้ก็กราบเรียนเชิญครับแล้วก็ขอเรียนเชิญทีมงานด้วยนะครับ
ย โอ้กำลังฟังเสียงเฮ็ดเองเลยมันว่า <laughs> แจ๋วแจ๋ว
ทีมงานของคุณ
นี่ครับน้องมินตาครับเดี๋ยวให้น้องเพิ่นแต่งตัวก่อนนะครับ
พ่อผู้ใหญ่และมีผู้ช่วยสองท่านก็
สักครู่ครับจังมา นี่ก็เดินทางมาจากราศีสไลนะครับโอ้ยบ่แม่น
ผู้ช่วยท่านหนึ่งก็มาไม่ได้นะครับ
ยโสธรเนาะ
ติดธุระ
นึกว่าอยู่ราศีสไล
เพราะว่าจะมีงาน
น้องเทคครับศิลายุทธครับ
กินดองพรุ่งนี้ แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่
อยู่ซูหมอง กับน้องแดนเซอร์ทีมอหย่างก็
มีคณะ
อ่านิชา นิชาแดน
กรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านขอเรียนเชิญทุกท่านครับเรียนเชิญขึ้นมาทุกท่านครับขอเรียนเชิญ
นี่ครับ น้องๆแดนเซอร์นิชาแดนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีแต่ภูมิงามครับกำลังกินข้าวอยู่กับมี่โอ้ยมารบกวน กำลังอันว่าสิสดคำใหญ่ๆแนวหันเอากินเลยครับตามสบาย
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อผู้ใหญ่เชษฐ์คุณพ่อผู้ช่วยเลยครับ
ตามสบายครับนี่ผู้จัดการมานั่งเฝ้าเลย ผู้จัดการมานั่งเฝ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจังน้อยก็สิเปลี่ยนชุดคือกัน วันวันนี้มากี่คนหกหกกับเจ็ดกับผู้จัดการครับนี่ครับน้องๆกำลังกินข้าวอีกสักครู่ครับพี่น้อง
อาก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่าน้นายกองค์การ
มีแต่ภูมิงามหมดโอ ยมีแต่ภูสวยๆสีดสีดสีดให้มันครบสู้มองน้ำหอมนั่น
ฝ่ายบริหารและก็คุณนายกหมู่บ้านเรานะครับเพราะว่าได้ร่วมทีมงานด้วยกันครับก็ ขึ้นมาเลยครับสำหรับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่าน
<laughs> ครับเดี๋ยวให้น้องๆมันแต่งตัวกันครับอีกสักครู่
คุณ
ครับ
ขอเรียนเชิญท่านสบต
เดี๋ยวอีกสักครู่ทายบนเวทีให้ชมครับ
มาอยู่ที่ไหนเนาะมาหรือเปล่าเนาะท่านสบต
เครื่องปั่นไฟเราก็อาจารย์แมนครับด่วนกระแส
มาไหม
อาจารย์แมนมื้อนี้เปลี่ยนซีนใหม่ครับ
อ่าท่านสบตมาหรือเปล่านะครับ
กำลัง
ไม่มาบอก ไม่มาก็
ยกอ้อย่อคู่ครับค่ายอ้อ
ต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อผู้ใหญ่ได้พบปะกับพ่อแม่พี่น้อง
น้อง เป่าไปทางไหน
ชาวบ้านพวงประหลัดของเราที่ได้มา
ได้คือกันบ่ บ่มีในค่ายนะ
ร่วมทำบุญการกุศลในครั้งนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อใหญ่ครับ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อค่ายได้เบิดบ่ โอ้ ให้ผมยกน้ำเนี่ยสันขันเป่ามาทางนี้ได้ ขันเป่ามาทางนี้ได้ให้ยกน้ำเนี่ยนี่
กราบนมัสการ พระคุณเจ้า ทุกรูปทุกองค์ที่เคารพเป็นอย่างสูง
ครับหมอลำใส่วัดก็มา อ่าใส่เสื้อธรรมนูญซาว
แล้วก็หลวงพ่อ
อาจารย์แม่นก็ใส่เสื้อธรรมนูญซาวครับ
ที่มรณภาพ
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าเฮ็ดให้จักสุดดอก
ที่เรานับถือ ซึ่งวันนี้ก็ได้จัดงานไหว้เจดีย์บูรพาจารย์ก็คืองาน
ครับเดี๋ยวเฮ็ดให้ไปกับอาจารย์แม่น เออไปบ่เพิ่นว่า
ไหว้เจดีย์ของท่าน
อืม
หลวงพ่อพระครูสุตวัฒนคุณ
อ่า
หรือ หลวงปู่ศิลา
มื้อนี้ให้มื้อนี้ให้ตีเต็มที่เลยตีอาจารย์แม่นเต็มที่ครับ
สุภูโต ที่เราเคารพนับถือ
ครับ กำลังเปิดงานครับนี่ครับตู้ลำโพงเฮามาเบิ่งตู้ลำโพงเฮา
ซึ่งวันนี้ก็ได้กำหนดการเพราะว่า
วอเทคครับตู้โลครับ
งาน
เสียงกลางกะ
ตำบลเรา
อเมเจอร์ครับนี่ครับ
มันเยอะ
ข้างละสี่ใบครับ
มีทั้งสลักใดจะเป็นงานพระราชทานเพลิงศพของพระครูบาทร
โล่ข้างละแปดใบครับ เอาซ้ำนี่นะครับ ไม่มากไปกว่านี้ครับเอาซ้ำนี่
ก็ในเดือนนี้วันกลางเดือนนี้
กำลังพอดีพอดีจ้างครับ
แล้วก็สิ้นเดือน
พอดีพองามจ้าง
ก็ขวาว
ซึ่งบ้านเราตำบลเราเป็นตำบลเดียวกันก็จะ
คนนี้หยังคือผู้งามแท้
มีงานหลายวัด
คนผู้งาม
ทางเราก็เลยจัด
คนนี้หยังคือผู้งามเนี่ย
แบบ ไม่ใหญ่ครับปีนี้
คลิป คลิปคลิปคลิปไอ้
ก็ปีหน้าก็คงจะใหญ่กว่านี้นะครับ
อิหยังก็สตอรี่ผมใส่ตะเพลงมินตาเด้
ปีนี้ก็จัด เพราะว่าเราก็ต้องถือปฏิบัติ
ไอ้ไอ้กฐินลืมถิ่นเนาะ
จัดมาทุกปี
ครับผมใส่ตะเพลงมินตาเลยเด้ผม
ก็จะยึดเป็นเดือนนี้
เอฟ ซี เลย
เดือนมีนานะครับ
แม่นครับ นี่เดี๋ยวผมสิจ้างไปเครื่องในอยู่
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้เกิดไปเลิกงาน
บ่ได้กันจักเทื่อครับ
แล้วก็มีมหรสพ
หาท่านว่าก็บ่ได้วันที่เท่าใดอีกก็บ่ได้
สมโภชในค่ำคืนนี้
เพิ่นคิวงานหลายแฮงครับ
ก็
แม่นบ่ครับ
ขอความร่วมมือนะครับชุมชนเราก็
เพิ่นติดงานอยู่เรื่อย
เป็นชุมชนที่มีระเบียบเรียบร้อย เรื่องทะเลาะเบาะแว้งก็ไม่มี
ว่างแม่นบ่ครับ กลางคืนมาลำนี่ครับกลางเว็นเพิ่นก็ไป
ไม่เคยปรากฏ
หาสอนหนังสือ
เพราะว่าบ้านเราสนุกสนานได้แต่ว่าเรื่องไม่มีเรื่องมีราว
แม่นบ่ครับไปสอนหนังสือแม่นบ่ครับ อยู่เทศบาล
ทุกชนชั้นทั้งผู้หญิงผู้ชายคนแก่วัยรุ่นสนุกกันได้ตลอด
โอ้บ่แม่นบ่แม่นไปสอนหนังสือ อยู่เทศบาลตำบลใดครับ
แล้วก็ไม่มีเรื่องมีราว
ธวัชบุรีจ้ะ
ก็เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ทวัดบุรี โอ้ใกล้ๆนี่ใกล้ๆเสรภูมินี่
พี่ดูแลน้อง
โอ
พ่อดูแลลูก
้ ผมไปดูเสรภูมิตะกี้
เพื่อนดูแลเพื่อน
ไปยังค่ะ
ดูแลซึ่งกันและกัน
ตะกี้ ไปหาเลาะครับแถวเสรภูมิแถวบ้านหวายหมู่นั่นล่ะ
ก็ คงจะ
เกือบเกือบไม่ลงความเมา
เกือบมันหลงความเว้าโอ้ย
ไม่มีปัญหาอะไรนะ
มีสะดุด
ไปหยังครับไปหยังค่ะเพิ่นนะ
ก็ขอให้มีงานแต่เป็นงานเป็นการที่
ครับ กำลังแต่งตัว
สงบเรียบร้อย
เอาอีกสักครู่ครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศบนเวทีให้พี่น้องได้ชมครับ
สนุกสนานด้วยกัน ทุกชนชั้น
กับน้องมินตาครับนี่คนงามคนสวยครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
อย่าให้มีปัญหา วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางท่านนายก